คนไทยเรานะคะทุกคนหรือสาวๆไทยเราหลายๆคนนี่แหละนะคะเราจะมีนิสัยแบบนี้ค่ะทุกคนมันก็เลยทำให้พวกสแกมเมอร์นะคะทุกคนเขาหลอกสาวไทยได้ง่ายนะคะนั่นก็คือการที่เรานะคะเป็นคนที่มีน้ำใจนั่นเองค่ะพอฝอนะทุกคนที่เขาเป็นสแกมเมอร์นะเข้ามาคุยกับเรานะคะวันสองวันนะคะและเขาเกิดมีปัญหาขึ้นมาค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินนะคะหรือว่าเรื่องของเขาเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากนะคะชีวิตที่แบบว่าอยู่ในเรือนะคะหรือว่าอยู่ในแบบว่าอ่าอะไรนะค่ายทหารนะคะหรือว่าเขาทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขากำลังอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่านะคะไม่มีเงินใช้อะไรแบบนี้ค่ะแล้วสาวไทยเราหลายๆคนเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงที่มีน้ำใจแบบว่าขี้สงสารคนนะคะทุกคนก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยฝรั่งที่เราไม่รู้จักแต่เขาแบบว่าพูดบอกรักเรานะคะให้ความฝันกับเราให้ความหวังกับเรานั่นแหละนะคะว่าฉันเนี่ยนะถ้าออกไปได้นะฉันจะไปหาเธอนะไปอยู่ที่เมืองไทยนะเพราะว่าสาวๆหลายๆคนเนาะเราเข้าไปเล่นในเว็บเดทออนไลน์เราก็อยากจะมีคู่เป็นชาวต่างชาติถูกไหมคะแล้วเนี่ยแหละค่ะทุกคนมันก็เลยทำให้นะคะพวกสแกมเมอร์เนี่ยรู้ว่าผู้หญิงไทยต้องการอะไรนะคะเขาก็จะนะคะเข้ามาหลอกเราได้ง่ายยิ่งผู้หญิงคนไหนที่แบบว่าไม่เคยเจอแบบว่าผู้ชายที่บอกรักบอกคิดถึงเรียก darling เรียก honey ที่รักนะคะเราไม่เคยเจอหรือว่าไม่เคยได้จากหนุ่มๆไทยนะคะแล้วพอฝรั่งนะทุกคนเขาเข้ามาปากหวานมาบอกรักบอกคิดถึงมาเรียกที่รักแบบเนี้ยสาวไทยหลายๆคนเนี่ยก็จะอ่อนระทวยค่ะทุกคนหรือว่า ก็จะหลงเสน่ห์ของพวกสแกมเมอร์เหล่านี้เขาเรียกว่า Romance Scam นั่นเองค่ะทุกคนเพราะนั้นนะคะอย่าไปหลงรักใครง่ายๆนะคะในโลกออนไลน์นะคะและก็อย่าไปแบบว่าเห็นอกเห็นใจนะคะมีน้ำใจกับคนพวกนี้นะคะเพราะว่าพวกเนี้ยค่ะทุกคนเขาเป็นสแกมเมอร์นะคะผู้ชายดีๆนะทุกคนถึงแม้เขามีปัญหาอะไรทุกคนต้องคิดเยอะๆนะเขามีปัญหาเรื่องของการเงินใช่ไหมพ่อแม่เขาไม่มีเหรอญาติพี่น้องเขาไม่มีเหรอนะคะทำไมเขาไม่ขอความช่วยเหลือจากญาติพี่น้องของเขากับคนที่เขารู้จักเราเนี่ยเพิ่งรู้จักกันได้แค่วันสองวันเขามาขอความช่วยเหลือจากเราเนี่ยมันผิดสังเกตหรือว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ปกติอะค่ะทุกคนพูดง่ายๆนะคะเพราะนั้นอย่าไปไว้ใจใครง่ายๆนะคะยิ่งเรานะทุกคนเพิ่งรู้จักกับเขานะคะแล้วก็ไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยนะคะบางคนไม่เคยแม้แต่วิดีโอคอลนะคะยังกล้าส่งเงินให้กับฝอหลักสี่หมื่นห้าหมื่นหนึ่งแสนอะไรก็ว่าไปนะทุกคนเพราะนั้นเงินของเรานะทุกคนสาวๆอย่าให้ออกจากกระเป๋าหรืออย่าให้ออกจากบัญชีเราเป็นเด็ดขาดนะคะเพราะว่าทุกวันนี้ค่ะทุกคนบอกเลยว่าสแกมเมอร์เยอะมากนะคะและก็มาหลากหลายรูปแบบเพราะนั้นถ้าใครที่แบบว่าคบกับเราคุยกันกับเราเนี่ยจะส่งของให้เรา เร็วๆนะคะหรือว่าอ่าอยากจะให้เราช่วยเหลือเขานะคะเขาเข้ามาแล้วนะคะทุกคนทำให้เราเนี่ยรู้สึกสงสารเขาบอกเลยว่ามันไม่โอเคค่ะนะคะเพราะนั้นอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะในโลกออนไลน์หรือว่าในรักออนไลน์นะคะเราจะต้องมีสติทุกครั้งในการเล่นเว็บเดตออนไลน์นะทุกคนแล้วก็อย่าหลงรักใครง่ายๆแล้วก็อย่าเชื่อใจใครง่ายๆรับรองว่าทุกคนนะคะจะไม่โดนสแกมเมอร์หรือว่า romance scam หลอกแน่นอนนะคะสำคัญที่สุดนะคะทุกคนในการที่เราเล่นเว็บเดตออนไลน์คือวิดีโอคอลนะคะหรือว่า FaceTime นั่นแหละค่ะทุกคนแล้วก็การที่เราเนี่ยได้มาเจอกันตัวเป็นๆนะคะในโลกของความเป็นจริงนะคะแล้วค่อยว่ากันอีกทีนะคะเพราะนั้นนะคะความรักนะคะการที่เราเนี่ยยังไม่เจอหน้ากันนะคะยังไม่วิดีโอคอลเนี่ยนะคะมันไม่ใช่ความรักค่ะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ